ค้าขายดี
หวัดดีห้อยอ่อย
ครับ
พ่อใหญ่อ่อย
ครับผมครับผม
มื้อนี้มาซื้อหยังมื้อนี้
โอ้นี่ได้อาหาร
โอ้อาหาร
อาหารบ้านๆค่อยเฮาเลยล่ะครับครับครับ
อาหารบ้านๆปิ้งเปิ้ม
ครับปิ้งปิ้งไก่ไก่
ปิ้งหยังปิ้งป่น ปิ้งไข่ไก่
ครับผม
แซ่บขนาดของแม่ค้าเนาะ
เออเออ
นี่ผู้ปิ้ง
เออ
ร้านนี้แซ่บเด้อ
เนาะนี่เนาะ
เออ
แม่ค้าร้านนี้
ของพ่อค้ามากคือไก่ไก่
แม่ค้า โอ้ ไต่ไก่บ่
แม่น
ยามพอดๆแขวยังดีอยู่แม่นบ่
ครับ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  โอ้เขียวยังดีอยู่ครับครับ
โอ้ ถือว่าใส่ได้อยู่แขว
ครับผมครับ
แขวนี่ใส่ได้เนาะ
อ่าลิ้นก็ใส่ได้
โอ้ใส่ได้โอ้
<laughs> ลิ้นยังใส่ดี
โอ้ยพ่อใหญ่ เออ
ครับผมลิ้นยังใส่ดีเด้อ
โอ้บ่ครับบ่
ครับผมครับผม
โอ้น่าสนใจตัว
<laughs>
น่าสนใจน่าสนใจ
ว่ากินนี่ ครับครับ
โอ้ยอันละสิบบาทเด้อของแม่ค้านี่เอามาได้ทายแล้วทายเบิ่งหมด
หน่วยหยังหน่วยหยังก็ยังออก
เออ
มาแล้วอาจารย์
ทายเอาคนพี่แม่ออกแม่
อาจารย์มาแล้ว
พ่อใหญ่สมจิตก็มาคือกัน
เพิ่นจะขายจักบาทคนเนี่ย
เออพ่อใหญ่สมจิตว่าจักบาทคนเนี่ย
เออ เออนาลาแพงก็ได้มันสิได้ออกไปจังไก
เออ
ที่มาทายเอา
โอ้ยปิ้ง
ปิ้งไก่ปิ้งไก่อยู่นี่บ่
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ได้เริ่มแต่สิบบาทแซ่บ้ได้เนี่ยตลาดงัวสมเด็จ
โอ ยตายตายผู้ไทยก็ได้
ตลาดงัวสมเด็จมีคนย่างหูหมู
ป่านนี้ขอเบอร์โทรเพิ่นไว้บ่หลวนมื้อนี้ละโทรมา
บ่ หมกหมกหัวงัวหรือหมกปลาซิวเนี่ย
นกลูกกบ
โอ้หมกลูกกบ
ลูกออส
เขา
โอ้
เขาที่ถามว่าบามันแดงนี่จักบาทรถแล้วนี่
คือเว่าไทยแต่ หมกลูกออดบ่
ลูกลูกกบลูกออส
หมกลูกกบลูกออดเว่าไทยได้แม่ค้า แม่ค้าเว่าไทยอยู่นี่
ไทยเกมลาว
เห็นบ่
บ่ขาดจักเทื่อเด้อทุกวันอาทิตย์อยู่นี่นายทำกินเนาะ
เห็นบ่
บ่มีขาด
เขาที่ถามว่าบามันแดงนี่จักบาทรถแล้ว
เอาทุกวันอาทิตย์ได้จะกินนี่แซ่บแซ่บเด้อนี่
เขาที่โทรมาจริงๆแล้ว
ผมเป็นลูกค้าประจำเพิ่นอยู่ครับ
เอาเมื่อหนาชิบเอาแล้ววะ
อืมเอานี่แซ่บๆนี่แม่ค้าเป็นผู้ปิ้ง
เอาแล้ว
ห้าบาท
เด้อนี่โอ้ผู้ปิ้งเนาะนี่เนาะ
แม่ค้า
แม่ค้าเด้อเอาแม่ค้านำ
แม่ค้าแม่ค้าคนเก่าล่ะ
แม่ค้าผู้เก่าบ่ครับ
แต่ว่าไก่ใหม่เด้อบ่แม่นไก่เก่า
โอ้ แม่ค้าเก่าแต่ว่าไก่ใหม่ ว่ามันไก่เก่า
ใหม่ปกติแต่ของใหม่
อืมไก่ ไก่แท้จนบ่บ่แม่นไก่หลงมันบ่ ไม่ใช่ไก่หลงนะครับ ไม่ใช่ไก่หลงเด้อไก่แท้ๆของแท้ๆเลยแซ่บๆเด้อตลาด งัวสมเด็จ
ว่าใกล้เจอใส่ตัวเก่าอยู่บ่เตี้ย
นะ
ใกล้เจอใส่ตัวเก่าอยู่บ่
ๆไก่เด็ก
ใส่พ่อใหญ่อ้อยกินหนังเดี๋ยวนี้เบิ่งไทยพ่อใหญ่อ้อยบ่น่ะ
ครับ
ใส่เข่าบ่นี่
เขาบ่มีกินจะกินแต่กับแก้มตัว
เอากิน
ครับ
กินเนื้อดอกบ่เดี๋ยวนี้
เออกินได้หรอ
โอ้กินเนื้อดอก
กินกับน้ำกินกับน้ำ
ร้องเพลงเนื้อดอกเป็นบ่
เป็น
เป็นคือกัน เอา ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ
จ้า
แม่ค้าครับอืมเอาตลาดสมเด็จ
จ้าได้มาอุดหนุนขอบคุณค่ะ